ผม enjoy กันสุดๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ สนุกมาก น้องเสื้อแดง เสื้อชมพู เสื้อฟ้า เสื้อเขียว เสื้อขาว ขอบคุณมิตรมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนครับ ตบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆแดนเซอร์ของผมหน่อยครับ ทุกคนเลยนะครับ วันนี้มามอบสีสันและความสนุกให้ วันนี้น้องเลียวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ร้องมาสิบกว่าเพลงเนี่ย ดีทุกเพลง ยกเว้นเพลงตัวเอง <laughs> ใครอยากฟังเพลงดีๆนะครับ ตามไปฟังที่งานหน้า แล้วเจอกันที่งานหน้านะครับ ผมขอไม่สัญญาว่า เพลงที่ผมของเพลงของผมเองจะร้องออกมาดี งงไหมฮะ เอาเป็นว่าผมไม่ผมไม่ได้พูดแล้วกันเมื่อกี้ อ่ะ เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ความทรงจำที่พวกเราได้มาสนุกสนานกันที่นี่นะครับ
โอเค เดี๋ยวทุกคนรอสัญญาณนะคะ หนูจะนับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ขอเป็น สองช็อตนะ ช็อตแรกชูมือนะคะ ยิ้มสวยๆ ช็อตที่ สอง จะเป็นวิดีโอนะคะ ขอช็อตแรกก่อนนะคะ ด้านหลังชูมือ ชูมือ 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 mini heart ก็ได้ค่ะ พร้อมนะคะ นับ หนึ่ง สอง นับ สาม ค่ะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ อีกช็อตหนึ่งขอเป็นวิดีโอโบกมือแล้วเฮ้ดังๆ เอาดังที่สุดในชีวิตนะแม่นะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้นับเลยแม่ <laughs> อ่ะโอเค เฮ้ยาวๆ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 เย้โอเคค่ะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวน้องอยู่กับเราด้านบนเวทีก่อนนะคะขออนุญาตนิดหนึ่ง
ครับผม ได้ครับขอบคุณมาก ๆ ครับ
วันนี้เดี๋ยวให้น้องหายใจแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ขออนุญาตซาวเสียงด้านล่าง แม่แม่คะชอบไหมคะ ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ